Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทำสิ่งใดให้เหมือนทำถวายพระเจ้า โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 23 ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ คือคนที่รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รัก เขาจะทำอย่างสุดความสามารถและดีที่สุด ผลงานที่ดีจึงตามมา เมื่อพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆ พระองค์ก็ทรงสร้างอย่างดีที่สุด เมื่อสร้างมนุษย์ก็สร้างตามพระฉายาและตามอย่างของพระองค์ มนุษย์จึงเป็นสิ่งทรงสร้างที่ยอดเยี่ยม มีลักษณะที่เหมือนอย่างพระเจ้า สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีขึ้นมาได้ เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เราทำทุกสิ่งด้วยความเต็มใจ และอย่างสุดกำลังของเรา เหมือนที่เราทำเพื่อพระเจ้า หากเราเป็นพนักงานบริษัท เราก็ทำงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อพระเจ้า เมื่อเราเป็นครู เราก็ทำหน้าที่สอนนักเรียนอย่างดีที่สุดเพื่อพระเจ้า เมื่อเราเป็นแม่ค้า เราก็ทำอาหารอย่างดี มีคุณภาพ อร่อยที่สุดเหมือนทำให้พระเจ้าทาน เมื่อเราเป็นช่างไม้ เราก็ทำงานไม้อย่างประณีต สวยงาม เหมือนทำถวายพระเจ้า เมื่อเราเป็นนักเรียน เราก็ตั้งใจเรียนอย่างดีที่สุด เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า หากเรามีทัศนคติเช่นนี้ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ คำชื่นชม ผลดีทุกอย่างจะตามมา ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขในทุกสิ่งที่เราทำ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ